เขาจำ เจ้าสาวเขาได้ไหมจำได้จริงหรือเปล่านะคะขออนุญาตนะคะ
ครับ
ดิฉันมีผ้าปิดตามานะคะ ขออนุญาตปิดตาคุณออฟนะคะ คุณออฟอันนี้เลขอะไรคะ
ถูกป่ะ เลข3ครับ
ลองอีกทีเลขอะไรคะ
เลข2ครับ
โอเค ค่ะ คือด้วยความที่เขาจับมือกันมาเป็นเวลาหลายปีใช่ไหมคะดิฉันอยากจะทราบว่าถ้าเกิดดิฉันปิดตาเนี่ย อยากจะรู้ว่าเขาจะจำมือเจ้าสาวตัวเองได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวดิฉันจะขออาสาสมัครมาเล่นเกมบนเวทีกับดิฉันนะคะ ถ้ายังไงก็เอาเป็นกลุ่มเพื่อนเจ้าสาวแล้วกันง่ายๆดีขอเชิญ ไม่บอกชื่อแล้วกันเดี๋ยวคุณออฟจำได้ขอเชิญน้องเสื้อเขียวคนนี้ค่ะเอาข้างๆกันด้วยนะคะค่ะขอเชิญน้องเสื้อชมพูด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับอาสาสมัครของเราวันนี้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ ใช่ ค่ะ เดี๋ยวนะคะคุณออฟเชิญมาข้างหน้านิดนึงตรงนี้นะคะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ค่ะ ห่างๆกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวนะคะจุดที่หนึ่งตรงนี้จุดที่หนึ่งตรงนี้ ค่ะ จุดที่หนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวนะ ห่างๆกันหน่อยนะ คุณโป้ยนิดนึงเอาล่ะ เดี๋ยวนะกติกายากไปไหมจะให้คุณออฟจับมือเจ้าเรามีเจ้าสาวตัวจริงแล้วก็ตัวปลอมอยู่บนเวทีนะคะคุณออฟดิฉัน มีตัวปลอมอยู่3ตัวจริงอยู่1รวมเป็น4คุณออฟจะต้องทายให้ถูก แต่ว่าบอกก่อนนะถ้าคุณออฟทายถูกเนี่ยเราสองคนรอด แต่ถ้าเกิดคุณออฟทายผิดคุณออฟเคลียร์เองนะตัวใครตัวมันนะคะ โอเคมา อย่างนี้ดีกว่าจะได้ให้ทางแขกเห็นด้วยนะ ถ้าไงยื่นมือด้วยค่ะ ยื่นมือ จับแต่ห้ามส่งซิกแนลห้ามพูดนะคะห้ามพูด เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาอย่างนี้ค่ะ4คนเนี่ยดิฉันให้สิทธิ์ ให้คุณอ๊อฟมีสิทธิ์ดมได้1คน โอเค หมดเวลาคุณอ๊อฟ คุณอ๊อฟจะใช้สิทธิ์ดมไหม
ไม่ดมครับ
เพราะว่าอะไรเพราะชัวร์
ไม่น่าใช่คนนี้
ก็ไม่แน่นะ เดี๋ยวนะไม่เห็นนะอ่ะมา ต่อไปนะคะ คนที่สองนะคะ สวยอ่ะ ส่งมือเลยค่ะ เดี๋ยวบรรยายหน่อยค่ะ
คนนี้ มือนุ่มมากเลย
เดี๋ยวนะจะใช้สิทธิ์ดมไหมคะ
มืออ้วน
ห้ามพูดห้ามพูดห้ามส่งสัญญาณใดๆทั้งสิ้นนะคะเรามีแขกเยอะมาก
มือเขาบวมมากครับ
จะใช้สิทธิ์ดมไหม
ไม่ดีกว่าครับ
ไม่นะอ่ะโอเคมาคนที่สาม ห้ามส่งสัญญาณนะคะ อย่าส่งซิกนะคะ จะใช้สิทธิ์ดมไหม พอแล้ว เห็นไหมคุณผู้ชมจะใช้สิทธิ์ดมไหมคะ
ใช้ก็ได้ครับ
กองเชียร์บอกให้ใช้แต่ห้ามจับ โอเคไหมคะให้ดมเฉยๆ เอาเริ่มดิฉันให้เวลา5 วิเอาโน้มตัวไปใกล้ๆห้ามจับห้ามจับให้ดม ได้กลิ่นคุณอ๊อฟบอกว่าได้กลิ่นแต่ดอกมะลิ อ่ะโอเคพอละ ดมมากเดี๋ยวไม่ได้อ่ะคนสุดท้ายค่ะ คนสุดท้ายเนี่ย คุณอ๊อฟต้องดูดีๆนะเพราะใกล้มากเลยอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
สงสัยพี่ก็ทำงานหนักคนนี้
แต่ว่าใช้สิทธิ์ดมไม่ได้แล้วนะสิทธิ์คุณหมดไปแล้ว พอแล้วไม่เอาไม่เอาอ่ะโอเค โอเคค่ะมา อ่ะพอแล้วค่ะเดี๋ยวตกเวทีมา โอเคตอนนี้มีทั้งหมด4เบอร์ค่ะ ไม่ทราบว่าคุณอ๊อฟคิดว่าเบอร์ไหนเป็นมือเจ้าสาวของคุณอ๊อฟคะ มีใคร เข้าข่ายบ้าง
อืม มีเบอร์สามกับ เบอร์หนึ่งครับ
เบอร์3กับเบอร์1เดี๋ยวนะดิฉันขอเชิญเบอร์1หน่อย อ่ะ เดี๋ยวให้จับอีกรอบหนึ่งให้เวลาคิดคุณอ๊อฟหันมานี่ คุณอ๊อฟยื่นมือมาค่ะ อ่ะ อันนี้คือเบอร์1นะคะ อันนี้เบอร์1นะอ่ะโอเคคุณเบอร์1เชิญกลับประจำที่ค่ะ ต่อไปเบอร์3นะคะ อันนี้เบอร์3พอค่ะ คุณอ๊อฟตอบดีๆนะ อนาคตของดิฉันอยู่ที่คุณ คุณอ๊อฟคิดว่าเบอร์อะไรเป็นคุณรุ่งคะ เดี๋ยวนะ มีใครอยากจะเชียร์คุณอ๊อฟเบอร์อะไรไหม มีคนเชียร์เบอร์2อ่ะมีใครอีกไหมคะเบอร์อะไรคะ เบอร์4อ๋อเสียงหนักแน่นด้วย เบอร์อะไรคุณอ๊อฟ
อืม เบอร์สามครับ ผมว่าเบอร์สาม
คุณอ๊อฟไปให้ชัวร์ ชัวร์เปล่า มีสิทธิ์คิด คิดดีๆ
คำตอบสุดท้ายครับ
ท้าย ชัวร์อ่ะมา อ่ะ หันหน้ามา โอเค เอาแล้วนะ1 2 3เย้ โอเคขอบคุณนะคะถือซะว่าเป็นการเล่นสนุกสนานของพวกเรานะคะขอบคุณอาสาสมัครทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ โอเคก็ถือว่าเล่นกันสนุกสนุกเนาะสร้างสีสันนะคะวันนี้ ก็ ไม่ทราบว่าตอนนี้นะคะแขกมากันครบถ้วนแล้วนะคะไม่ทราบว่า